ถึงเวลาละเอ้ย นายชูหลงอยู่เปล่าเนี่ย นายชูหลงอยู่ไหม เฮ้ย สงสัยน่าจะไม่อยู่มั้ง นายชูหลง มึงอยู่ไหนเนี่ย ไอ้นายชูหลงแม่งกูส้นตีนอยู่ละ เฮ้ย เพื่อนรักในตำนานกู หายกันไปนานเลยนี่ ไม่ได้เจอกันนานเลยเพื่อน มันไปไหนของมันวะ มันออกไปข้างนอกเหรอ เออ ไอ้นายฉลงมึงอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย กูอยู่ในห้องน้ำเพิ่งออกมาเนี่ย เอานายฉลง มึงอยู่นี่นี่เอง ไอ้นายฉลง อะไร มีอะไรเรียกมาเลย ไอ้นายฉลง มึงไปซื้อกับข้าวให้กูหน่อยได้ไหม เออ ได้เลยนะ เดี๋ยวกูไปซื้อกับข้าวให้มึงเนี่ยแหละ เออ ถ้านั้น มึงก็ไปซื้อของให้กูเลยโอเคไหม ได้ครับ เดี๋ยวกูซื้อให้มึงแหละ โอเค ตามนี้นะนายฉลงได้เลย มึงไปซื้อกับข้าวให้กูเลยนะ ช่วงนี้ก็ดึกดื่นแล้วเนี่ย ถึงเวลาแล้วที่นายต้องไปซื้อ โอ้โหทำไมมึงไม่ไปซื้อเองวะ เอา ก็น้ำมันรถก็ไม่มีดิ รถพังไปหมดแล้วเนี่ย ให้นายเดินเท้าเปล่าไปซื้อกับข้าวฉันนะ โอเคได้เพื่อน เดี๋ยวกูซื้อมาให้มึง โอเค เออได้ เดี๋ยวกูรออยู่ในห้องน้ำนะ ได้เลยเพื่อนโอ้ย วันนี้มึงให้กูมาใช้แล้วเนี่ย มึงให้ มึงก็เดินซื้อเองก็ได้นี่ กับข้าวแค่นี้ให้กูมาซื้อให้ โอ้ช่างแม่งเลยนะ เว้ย มันก็เริ่มเช้าแล้วนะ หวังว่าไม่มีพวกไอ้สัตว์ประหลาดตัวไหนอีกนะ ป่ะอุ้ย มีหน่วยกำลังเสริม มีหน่วยมาตะเวนแถวนี้ด้วย สวัสดีหน่วยกำลังเสริมว่าไงล่ะครับสวัสดีฉันอยู่ในทีมนี้นะ กูไปซื้อกับข้าวให้นายชูหลงแป๊บ เอ้าเดี๋ยวนะ รถมันก็ยังอยู่นี่หว่า เดี๋ยวเติมน้ำมันให้กับนายเอสนายชูหลง นายกับนายไมเคิลหน่อยแล้วกัน โอเค เติมน้ำมันแล้ว ถึงเวลาละที่ฉันต้องไปซื้อกับข้าว ถึงเวลาแล้ว เออ เฮ้ย เดี๋ยวนะทำไมทำไมสภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยจังวะ จู่ๆมันก็ เช้าใช่เหรอทำไมมันกลายเป็นตอนกลางคืนแล้วเนี่ย เออ ช่างแม่งเดี๋ยวสงสัย มันต้องมีเมืองนี้มันต้องมีอะไรผิดปกติอย่างแน่นอนเลย ทำให้กูขับรถยากกว่าเดิมอีก โอ้ my god รถกูก็ขับไปชนอีก
ผีหลอกวิญญาณหลอน
แล้วกูจะได้ซื้อกับข้าวเนี่ยนายฉลงน่าจะหิวน่าดูเดี๋ยวกูไปแวะปั๊มเซเว่นหน่อยแล้วกันนะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก
ถึงเวลาละ
ฉันจะตาม
กูต้องไปซื้อข้าวให้นายชูหลงนายไมเคิลกินละ
แกไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน
โอเค
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ถึงเวลาแล้วที่กูต้องซื้อ
หนีไปไหนไม่รอดหรอก
โอ้โห นี่คือสี่แยกใช่ไหม
ฉันจะตามแกไปทุกที่
น่าจะถึงแล้วล่ะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
โอ้ ไปไม่ได้อีกเวรกรรมไม่เป็นไรกูลง
ผีหลอกวิญญาณหลอน
จากรถก็ได้
หนีไปไหนไม่รอดหรอก
เฮ้ย หวังว่าไม่มีตัวประหลาด
ฉันจะตาม แกไปทุกที่
อะไรแถวนี้อีกนะ มีเนี่ยกู
ผีหลอกวิญญาณหลอน
จับ ไปผัดเผ็ดให้หมดเลยพวกนี้
ผีหลอกวิญญาณหลอน
โอเค
หนีไปไหนไม่รอดหรอก
กูก็รู้สึกแบบเดินช้ากว่าเดิมอีก
ฉันจะตาม
ไม่รู้เป็นอะไรนะโลกใบนี้
แกไปทุกที่
ถึงเวลาละ เออเดี๋ยวนะ เสียงอะไรแปลกๆท่านผู้ชม เสียงใครวะน่ะ สงสัย เอ้ย ตัวอะไรวะน่ะ อย่าบอกนะนั่นมันผี ผีวิญญาณหลอนนั่นเหรอ เฮ้ย มันมาแล้วผี โอ้ไม่นะชิบหายแล้วมันวิ่งมาหากูแล้ว ผีหลอก เดี๋ยวกูขอซื้อกับข้าวแป๊บนึงไอเวรผีหลอก โอ้โห มัน มันบอกว่าวินผีหลอนวิญญาณหลอนเหี้ยมันมาแล้วช่วยกูด้วย พี่นายไมเคิลช่วยกูหน่อย โอ้ชิบหายไงกูเจอผีหลอกแล้วเหี้ยกูขึ้นรถละ ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว โอ้โห
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ตัวเชี่ยอะไรวะน่ะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
เฮ้ยนึกอะไรออกละ
หนีไปไหนไม่รอดหรอก
โอ้โห ไอ้ผีเวรกูไปละ
ฉันจะตาม แกไปทุกที่
กูไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ผีหลอกวิญญาณหลอน
โอ้โหกูเจอผีหลอกแล้วเนี่ยกู
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ไม่นะไม่รู้มันจะตามมาถึงบ้านกูป่ะเนี่ย
หนีไปไหนไม่รอดหรอก
ชิบหายไง
ฉันจะตาม
กูต้องรีบ
แกไปทุกที่
ไปบอกพี่นายไมเคิลด่วนเลย
ผีหลอกวิญญาณหลอน
โอ้ย กูโดนผีหลอกอีกแล้วเหรอไอเวร
ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก
เฮ้ยนายไมเคิล กูมีอะไรมาบอกให้นะ
ฉันจะตาม แกไปทุกที่
กูโดนผีอะไรไม่รู้มันวิญญาณหลอนอะไรหาน่ะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ทำให้กูตกใจหมดเลย
ผีหลอกวิญญาณหลอน
เอาแล้วไหนกับข้าวกูล่ะ
หนีไปไหนไม่รอดหรอก
ไม่ได้กับข้าวเพื่อน ไอเวรเอ้ย
ฉันจะตาม
กูกำลังนั่งขี้อยู่เนี่ย
แกไปทุกที่
มึงไม่ได้กับข้าวมึงกลัวผีนะดิ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
กูโดนผีเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะเสียงอะไรแปลกๆ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
เดี๋ยวนะมันเนี่ยมันเสียงผีวิญญาณหลอนมาจากไหนมันน่ะ
หนีไปไหนไม่รอดหรอก
ชิบหายไง
ฉันจะตาม
พี่ไมเคิล
แกไปทุกที่
ถึงเวลาแล้วที่เราต้องไปปราบผีแล้วสินะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
เฮือฮ่าฮ่าฮ่าถึงเวลาแล้วสินะที่จะตามไปหลอกหลอน
หนีไปไหนไม่รอดหรอก
MIB ให้ได้เลยฮ่าฮ่าแกเจอฉันแน่ไอ้นายฉลงแกหนีฉันไม่พ้นหรอก
ฉันจะตาม จะไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน
เฮือฮ่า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 
ผีหลอกวิญญาณหลอน
เฮ้ยฉันกลัวมากเลยนะเอาเดี๋ยวนะนายฉลง
หนีไปไหนไม่รอดหรอก
นายได้กับข้าวฉันหรือเปล่าเนี่ย
ฉันจะตาม จะไปทุกที่
อ๋อพอดีกับข้าวกูไม่ได้เลยกูโดนผีหลอกไอ้ผีที่ชื่อว่าผีหลอกวิญญาณหลอกอะไรสักอย่างนะฉันก็เลยวิ่งมาหานายไงแต่ตอนนี้มันกำลังมาบุกบ้านเราแล้วเราต้องรีบกำจัดมันด่วนเลยนะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตาม จะไปทุกที่
เออได้เลยมึง
ผีหลอกวิญญาณหลอน
กูรู้แล้ว เพราะกูเคยเป็นอดีตจิตสัมผัสมาก่อนอยู่แล้ว
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ไหนว่าผีผีหลอกวิญญาณหลอกมันมันเปิดเสียงเต็มเมืองเลยครับเนี่ย
หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตาม จะไปทุกที่
ไหนรู้ว่าเป็นใครนะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ที่ทำให้นายฉลงกลัวนะนายฉลงก็ยิ่งตกใจอยู่ไอเวน
ผีหลอกวิญญาณหลอน
โอ้ มึงเป็นตุ๊ดปะเนี่ยเอ้ยนี่ไง
หนีไปไหนไม่รอดหรอก
ผีวิญญาณหลอกอยู่ข้างบนนี่หว่าอันแน่
ฉันจะตาม
กูเจอมึงแล้วสินะไอวิญญาณหลอนมังอาจมา
จะไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน
ทำลายทำให้พี่นายฉลงกูตกใจได้ไงเออถึงเวลาของแกแล้วสินะที่แกต้องตายเอาอะไรของมึง
ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตาม
เอาไอ้ผีวิญญาณหลอนเหรอ
จะไปทุกที่
ไอ้ผีวิญญาณหลอนเรากูนี่รำคาญเสียงมึง
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ไอ้นี่จริงๆเลยเสียงผีหลอกวิญญาณหลอนฉันจะตามไปหลอกหลอนแกทุย
ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก
กูว่านะคุณว่าคนอย่างมึงมากกว่าที่มึงสมควรจะไปตามหลอกหลอนนะไอ้ผี ถึงเวลาแล้วนายฉลงจัดการมันหน่อยเร็ว โอ้โห มึงลงมานี่เดี๋ยวนี้เลยไอ้ผีวิญญาณหลอนฮ่าฉันลงมาแล้วถึงเวลาตายของแกแล้วสินะ มาดิไอ้ผีชั่วจัดการมันนายฉลงนั่นแหละจัดการไอ้ผีวิญญาณหลอนซะ ผมกำลังจัดการอยู่ครับนั่นแหละจัดการมันอีกนั่นแหละนายฉลงจะได้หายแค่ไอ้ผีผีหลอกวิญญาณหลอนนะอะไรของมึงผีวิญญาณวิญญาณหลอนจัดการมันนั่นแหละนายฉลง กูต่อให้มึงก่อนเลยนี่ไงผีหลอกวิญญาณหลอนเหรอ ผีหลอกวิญญาณหลอนมันหลอกอะไรกูมันหลอกอะไร เอ บี บี คิดว่าจะหลอก เอ บี บี กูเหรอฝันไม่เถอะจัดการมาแล้วนั่นแหละจัดการมันอื้อ อื้อเออตายสักที ผมหวังว่า มันไม่มีผีพวกนี้มาทำให้ผมตกใจนะที่หลังมึงก็อย่าไปกลัวผีดิมึงก็มีอาวุธไม่ใช่เหรอมึงก็จัดการไปดิที่หลังนะมึงอย่ากลัวนะเออไม่เป็นไรหรอกถึงแม้กับข้าวนายจะไม่ได้นะเดี๋ยวเรามากินแอปเปิลกันดีกว่าไหมได้เลยเพื่อนเออมาเลย ในสุดผีวิญญาณหลอนมันก็ตายสักทีนะ สมน้ำหน้ามันไปเลยไปเลยนายถึงเวลากินแอปเปิลแล้วมาเลยมามา โอเค ได้เวลากินเลยนะขอให้โชคดีกับแอปเปิลนะ